แบงค์ร้อยช้างแดงครับเพื่อนแบงค์ร้อยนะครับช้างแดงนะครับสภาพคือไม่ผ่านใช้แบบนี้เนาะ ใบละนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆดูลายน้ำเนาะอ่านี่เห็นมันลายน้ำชัดเจนนะครับลายน้ำเส้นดำๆก็เรียกเส้นไมโครฟิล์มนะครับ ของแท้นะครับเพื่อนไม่ต้องห่วงเลยนะครับใบสองร้อยห้าสิบนี้ก็คือเป็นของแท้นะครับอ่าแบบนี้เลยสภาพไม่ผ่านใช้แบบนี้เลยนะครับถูกมากๆแล้วมีน้อยมากๆในร้านนะครับขอบพระคุณนะครับคุณรัตนานะครับจากหนองคายนะครับปิดมาเรียบร้อยโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับสองใบนี้จึงพร้อมเดินทางแล้วนะครับตอนนี้นะครับอันดับที่หนึ่งนะครับก็จะนะครับทำการนะครับใส่ซองอย่างดีอย่างนี้ ชืบชืบชืบนะครับใส่ซองแบบนี้เลยนะครับห่อกันไปอย่างนี้สองใบนะครับ อ่าสินค้าชิ้นนี้ก็จะเดินทางไปหานะครับคุณรัตนาพรนะครับอยู่ศรีเชียงใหม่หนองคายนะครับ ไม่ใช่เป็นซองอย่างนี้อย่างเดียวนะใส่กล่องให้อีกรอบนึงด้วยครับ ใส่กล่องนี้อีกรอบนึงด้วยครับแบบนี้เลยครับอ่า ใส่กล่องแบบนี้เพื่อนๆที่ได้รับของก็อย่าลืมรีวิวกลับมานะครับอ่าถ่ายวิดีโออ่าถ่ายวิดีโอกลับมาด้วยนะ นี่ครับ อ่าอย่างนี้เลย เรียบร้อยนะครับสินค้านะครับพร้อมเดินทางนะครับสนใจแบงค์ร้อยอักษรแดงหรือแบงค์ร้อยสยามรัฐนะครับใบละนะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับ